แล้วเพิ่นจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้ อย่ามคุณพ่อคุณแม่ออกนอกบ้านให้เจ้าลมถุงทรัพย์เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้ อย่ามหลับฝันก็ขอให้ฝันเห็นเลขสามตัวไทย และให้ได้บายเงินล้านทำงานมีตำแหน่ง สนุกนอนนับแบ่งแรงเศร้าได้แต่เงิน และให้เจริญก้าวหน้าลงเลือนทวีคู
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแคทมี่ channel แวบๆนะคะ วันนี้มาในธีมชุดขาวแล้วจ้าเรากำลังจะเดินทางไปยังจังหวัดนครพนมนะคะเมื่อนี้มี บวงสรวงนะคะพญาศรีสัตตนคราชนะคะที่ อยู่ริมโขงนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ เป็นการบวงสรวง ก่อนสิ้นปีนะคะเมื่อนี้กะศิษยานุศิษย์และกะสายย่านนคราชทุกสายกะสิมาร่วมกันเมื่อนี้นะคะเดี๋ยวแคทตี้กำลังจะออกเดินทางนะคะ ระยะทางก็ประมาณ สามร้อย สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ จากอำเภอพนมไพรจากบ้านแคทมี่ไปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเอาบุญมาฝากค่ะพี่น้องเดินทางไปน้ำกันค่ะมื้อนี้ขอให้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่เฮงๆปังๆมันๆของผู้ที่เปิดมาเบิ่งคลิปในมื้อนี้กันแล้วกันนะคะ สาธุบุญกับทุกท่านคอยปรับถาดประท่านพี่น้องเอ้ยจักว่าเฮ็ดบุญจักว่าไปงานทางโลกจักว่าไปทางถ้ำจักหน่อยก็นุ่งสินจักหน่อยก็นุ่งสินเหียนจักหน่อยก็โอ้ข่อยงงนะคะ วันนี้มาในชุดขาวขับรถก่อนนะคะ ไปเบาๆก่อนไปหอดมองจังสิเปลี่ยนชุดเป็นสินนะคะ เรียนไปเรียนมากกับหน้ากับหลังเออทั้งกิจทางโลกทั้งกิจทางธรรมพี่น้องค่ะเอาบุญมาฝากกันมื้อนี้นะคะ ตอนนี้เราเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณลานพญาศรีสัตตนคราชแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะกำลังจะเปลี่ยนชุดพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดขับรถ อืม นะคะน้ำหาลำยองได้ป่ะนี่ยอง คุณอาจารย์ลำยอง เอาลำยองเรามาเรามาขี่มาเงียวค่ะแล้วก็จะเอาไว้นั่งไว้ทั้งรถนะคะไม่มีผู้เลี้ยงนะคะ ก็จะเอาลำยองไว้บนรถนะคะ พานางมา มามาอึมาฉี่ก่อนนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ คนก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเนาะ อยู่หน้าช็อปนะคะเขาก็จะมีช็อปขายสินค้าพื้นเมืองนะคะ มีผ้าซิ่นมีผ้าสบายมีเครื่องจักสานนะคะ
องค์ความรู้สิ่งที่
ขอว่าเอ้าถ้าบวชบวชไม่ได้ก็ขอเอาชื่อ นาคเนี่ย ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ
เรนู จังหวัดอีก ทุก
ตรงนี้นะคะสักการะบูชาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ก็สื่อเหล่านี้
ตอนนี้กำลัง ล่อเหลือกล่อย่ามตามวาระนะคะพี่น้องคะวันนี้แคทมี่ก็จะได้ถวายเสียงด้วยเหมือนเดิมนะคะ
ทำเอามา
เป็นที่จะปึกปิติแล้วก็เป็นพ่อบุญ
บทเพลงตรงนี้ว่าเพลงที่เรามีก็จะเป็นเพลงของ
กุศลนำผ้ามาเมื่อนี้นะคะก็สิได้ถวายเสียง
เก่าๆที่
ศรีสัตตนคราชนะคะที่
แต่เป็นเพลงเกี่ยวกับพญานาคเนี่ย
จังหวัดนครพนม
ยังยังน้อยอยู่
นะคะวันนี้นะคะ วันนี้มาในชุดสีขาวค่ะ
ยังน้อยอยู่ อย่างบ้านแพงนี่เออ
เป็นผ้าสิ้นสีชมพูนะคะ พี่น้อง
บ้านแพงมีมีนาคีใช่ไหม
เอ่อ คิดแบบว่า
บึงกาฬบึงกาฬมีนาคา
บ่ฮู้หยิบหยิบตัวใดๆก็คือหยิบตัวนั้นก็
นาคาคือนาค ผู้ชาย
ประมาณว่าปู่อยากให้หยิบตัวนี้มาบ่อยากให้ขาวล้วนมั้งค่ะขาวล้วนมาดูแล้ว
นาคีคือนาคผู้หญิง เห็นไหมฮะ อย่างบ้านแพงเนี่ย
นะคะ ก็เลยได้หยิบสีชมพูมานะคะ
เราวัฒนธรรมเราเพิ่งไปสำรวจมา แล้วก็
เป็นผ้าสิ้นสีชมพู
ในในส่วนนั้น ผมไปสำรวจไปด้วยเขาก็เขียนเพลง
เนาะ มีโอกาสก็มาเยี่ยมชมได้มาสักการะบูชาได้นะคะ
เกี่ยวกับนาคีไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะ ลองให้ฟังสักท่อนหนึ่ง
อันนี้เป็น ริมน้ำโขงจริงๆแม่น้ำโขงพี่น้องร่มเย็นสวยๆอากาศ
เพลงมันบอกว่า
ตอนนี้ไม่หนาวมากนะคะเพราะทนพี่น้องค่ะ
บ้านแพ ง
กำลังเย็นสำบาย
ดินแดนแห่งธรรมวิถี
ค่ะ
มีถ้ำ
จังหวัดได้ร่วมกันพัฒนาแล้วก็ ไว้ที่อนุรักษ์ค่ะโดยใช้สื่อสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ ในวันนี้นะคะก็ ค่ะ ก็ ในช่วงนี้ขอบคุณนะคะทางภาคีเครือข่ายร่วมจัดบ้านแพงค่ะที่มหานครพนมนะคะ ไทย พี บี เอส นะคะโดย สภาผู้ชมและผู้ฟังนะคะของไทย
เรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะครับเรียนเชิญท่านวิทยากรและก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะ
ส่วนข้างๆกับลานพญาศรีสัตตนคราชก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ซึ่งเป็นเป็นแห่งแรกนะคะ เป็นแห่งแรกที่เป็นเซเว่นสามชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นร้านขายของปกติธรรมดา ชั้นที่สองก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเซเว่นเลย แล้วก็ชั้นที่สามก็เป็นจุดชมวิว สามารถขึ้นไปทานอาหารทานกาแฟข้างบนได้นะคะ มีทั้งหมดสามชั้นด้วยกัน วิวข้างล่างก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งแรกที่เป็นเป็นสามชั้นนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ใกล้ๆกับลานพญาศรีสัตตนคราช
นะคะเดินทางมาจากกำหัวเมืองพุนละพี่น้องสิบเอ็ดประตูเมืองงามเรืองนามพระสูงใหญ่เมืองสาเกตนครธานีจากอำเภอพนมไพรเมืองบังไฟสิบล้านค่ะพี่น้องมื้อนี้มาฝากตอนพี่ตอนน้องมาฝากสื่อฝากเสียงหนาวนะคะอยู่ไกลๆมาตุ่มเอากันนะคะยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่านนะคะวันนี้ขออนุญาตบาทค่ำล่ำลองนะคะล่ำลองสมัยโบราณนะคะล่ำใส่แค้นเต่าเดียวเล่นเจนเล่นเจนอยู่บนมือสละทุนลงเฮงแบ่งกันคนตนจนมีงานวันนี้แสงสีดอกยังหงย้อนแม่ป่าพอลุงได้มาจัดแต่งตั้งเตรียมไว้ตั้งแต่นานโอ้ยคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเอ๋ยและเหลียวไปทางไฟบ้านกะเฮืองหุงสีสันนอแม่นอและเหลียวไปทางกองทานและเหลียวไปทางกองทานต่างงามนอโดยแท้จักเป็นสีเขียวเขียวสีแหล่แหล่แหล่ดูออกสง่าสมเพิ่นเลือเพิ่นสาว่าเจ้าภาพนันใดใจกว้างว่าสู่คนโอ้ยน้ำใจใส่เปี่ยมดนกุศลเพิ่นกระทำสมนอแม่นอฝากเสียงลอยตามล ม แล้วฝากเสียงลอยตามหน้าตาเจ้าอ่อนพอปานสาวสำน้อยสมคอยว่าทรง พร และสาธุเด้ออย่าเสียเดือดหอนย้ำเจ้าเดือนนอนลุกเด้อแม่เด้อ ให้แม่มี ความสุขเลื่อนคนนอทั้งไข่เอาละเนาะข้าวนี้บรรยายก่อนสู่สุที เงินคำในโลกนี้ เงินคำมีมากล้นมาหอม วางทงเด้อแม่เด้อโอ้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 เอ เอโอ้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 เอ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 ละนา แล้วเพิ่นจังว่าสาธุ สาธุสาธุเด้ อย่ามคุณพ่อคุณแม่ออกนอกบ้านให้เจ้าลมถุงซับเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้ อย่ามหลับฝันก็ขอให้ฝันเห็นเลขสามตัวไทย และให้ได้บายเงินล้านทำงานมีตำแหน่ง สนุกนอนนับแบ่งแรงเศร้าได้แต่เงิน และให้เจริญก้าวหน้าลงเลือนทวีคูณ ชีวีอย่าพบพานมาร ผจญ ให้เจ้าภาพสุขสมหวังทั้งเครือยา สิ่งที่วาดหวังไว้ให้ได้ ผล เทวดาฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศลคำจวน หนุนนำมือพา และโสระยามาลำจ้างขอเอาเสียงเด้อเป็นทาน เกิดชาติหน้าโอ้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 ย เอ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 ละนา สาธุเด้อพี่น้องบ้านของเฮาพี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานร่วมบุญมื้อนี้พละอานิสงส์อันใดพรอันใดอันประเสริฐนะคะก็ให้กลับคืนไปหาพี่น้องลอยเท่าพันเท่าคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ถือหวยรวยเบอร์ชีวิต พุ่งจูดจูดขึ้นจังบังไฟสิบล้านเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสาธุ บัดนี้อาจารย์นักดนตรีเฮาบ่ลงง่ายเด้อมาล่ำบัดอ้อขึ้นแล้วบัดนี้อาจารย์ อวยไปทางลำเตยตอนพี่ตอนน้องจักก่อนค่อยอวยหาหมองลงกันแล้ว ฟ้อนใส่ลำเตยน้ำกันค่ะโยเลิกเลิกโยเลิกเลิก กราบเรียนเชิญลุกขึ้นฟ้อนเป็นหมู่กันกันแล้วกันค่ะ โอ้ยมวนเถอะเนาะ เมืองนครพนมวัฒนธรรมอีสานยังเลิศล้ำบ้านเมืองติดแม่น้ำโขง แลดูสะอาดตาแลดูเย็นใสซุ่ม บารมีพ่อปู่เฮาปกปักรักษาพี่น้อง หมอลำโสระยาหน่อยอ่างคำจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องสาวงามจากเมืองบังไฟสิบล้านลูกหลานขององค์ปู่มหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ฝากตอนพี่ตอนน้องเมื่อนี้มวนน้ำกันค่ะหน่อย สาธุเด้อข้าขนบนอบนิ้วเทวราชอินตา อีกทั้งองค์เทวาทั่วโลกกากวง พร้อมทั้งปวงพุนพีธรณีให้หลิงล้ำ ย่ามลานฟอนลานล้ำยาเด็กคัดเด็กของให้ดังก้องทั่วอีสาน โสระยาหน่อยอ่างคำมาแล้วเสียงเซลเซลจะเป็นมวน ขอเชิญชวนพี่น้องมาฟังห้องโอลำเด้อ ขอกล่าวคำสุขสวัสดีขอกล่าวคำสุขสวัสดีด้วยมิตรไมตรีเพื่อนไทยชายหญิง ทุกที่เรามาเจอกัน ทุกที่เรามาเจอกันและขอผูกสัมพันธ์ด้วยกันนานๆคำว่าอีสานบ้านเฮาบ่หลายคำว่าอีสานบ้านเฮาบ่หลาย โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเอ๋ยเราบ่เคยพูดเท็จโอ้เพื่อนเอ๋ยเราบ่เคยพูดเท็จบ้านเราอยู่ร้อยเอ็ดถิ่นอีสาน
ส่วนหน้าที่ของการร่ายรำบวงสรวง ก็จะเป็นหน้าที่ของพี่คิง หรือว่าคุณคิงดราก้อนนะคะ เทพบุตรนคราชจะเป็นผู้รำนะคะ ตามวาระตามความเหมาะสม
ด้วยชาติรัชานแล้วบวงกาบวงสงกรานด้วยกายสารต่อศาสนา ขอฝากน้ำผู้ข้าไว้ นางโกด้วยตนไทยขอรับใส่ศาสนา ขอให้โบสาทรงเถิงสัมมาเจ้า
อะไรแบบนี้นะ ข่อยแล้วก็สิบ่ไหว
นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม
เจ็บ เอา เออ เออ เออนั่นหมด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  เอาหมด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 กันหน่อย